เอาเรื่องต่อไป
ครับ
ไอ้นี่มีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ไม่เคยพูดถึงเลย
ครับ
ที่จริงก็ไม่เคยคิดจะพูดด้วยแต่ว่า พอมันติดตามข่าวมาแล้วอะไรมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เลยนึกถึงนิยายของโทมยันตี
ครับผม
คือเรื่องเลือดขัตติยา
อ่าครับครับ
เรื่องเลือดขัตติยาเป็นนวนิยายของโทมยันตีเขียนไว้นานแล้ว
ครับ
เป็นเรื่องของพ่อกับลูก
ครับ
พ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินลูกเป็นคนก็เคยเป็นเจ้าแล้ว เนี่ยมันคือไปอ่านแล้วเราจะรู้แต่ว่าคงจะหาอ่านยากอ่ะ
ครับ
ก็มารู้สึกว่าตอนนี้ ไอ้เรื่องราวอย่างนี้มันชักจะดังหนาหูขึ้น
ครับผม
ผมอ่านบทความที่ไอ้ที่เขียนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเชิง ไปตำหนิติติงอะไร
ครับ
แต่ว่าทำไม คนเรานี่นะ มันถึงได้คิดกันอย่างนี้
ครับ
คือผมบอกตรงๆว่า ถ้าผมจะพูดว่าเลือดเนี่ย มัน ข้น แต่ว่าใจคนมันจาง
ครับ
นะใจคนมันจาง
ครับ
เมื่อมันมีข่าวเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในกรณีของ คนคนหนึ่ง ซึ่งแต่ก่อนเป็นเจ้า
ครับ
และตัวเองลาออกจากเจ้าขอเป็นคนธรรมดา ทั้งที่ ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ได้วินิจฉัยว่า บุคคลกลุ่มที่ เรียกว่าผู้ที่สนับสนุนกระบวนการต่างๆออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการล้มล้างมาตรา 112 ก็ดี จาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันก็ดี ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยว่าเป็นแนวทาง ที่นำไปสู่การ ล้มล้างการปกครอง
ใช่ครับ
นี่เป็นแนวทางของรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วแต่ว่า
ครับ
คนคนนั้น กลับ มา
สนับสนุน
สนับสนุนได้ยังไง
ครับ ก็เรื่องเนี้ยครับ
โดย
มันแปลกอะครับคุณลุงใช่ไหมครับคือคนที่เขาเป็นฝ่ายสนับสนุนเนี่ยเป็นฝ่ายสนับสนุนเขาบอกว่าอย่าแตะลูกเจ้า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เป็นลูกเจ้าอ่ะเขาบอกว่าให้แตะสถาบันได้ มันขัดแย้งไหมครับคือเขา คือคน กลุ่มที่สนับสนุนหาว่าผมมาใส่ร้ายโจมตีใส่ร้ายคือสังเกตดีๆผมไม่ได้โจมตีและไม่ได้ใส่ร้ายผมไม่ได้พูดเรื่องพวกนั้นเลยที่ผมพูดเนี่ยนะครับประเด็นนะครับคุณลุงผมจะพูดชัดๆก็คือประเด็นก็คือ ผมพูดเพราะว่ามีการแอบอ้างเบื้องสูงผมว่ามันไม่เหมาะสมใช่ไหมครับมันเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทคือมีการแอบอ้างเบื้องสูงว่าในหลวง ให้เข้ามาเพื่อจะทำงานอะไรเงี้ยคือในหลวงท่านไม่มีเรื่องพวกนี้เลย ในวังก็ไม่ได้รับรู้เรื่องพวกนี้ คือการที่เขาจะเข้าจะออกอะไรมันเป็นสิทธิ์ที่เขาทำได้เพราะเขาเป็นคนไทยครับมันไม่ได้มีปัญหาผมก็ไม่มีปัญหาคนไทยไม่มีปัญหาวังเขาก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าการที่มาแอบอ้างว่าในหลวงให้เข้ามาแล้วไปพูดสัมภาษณ์กับนักสื่อ ไอ้สำนักข่าวต่างชาติเขาพูดชัดๆเลยครับว่าในหลวงมีคนบอกให้เขาเข้ามาได้แล้วก็ในหลวงอ่ะเหมือนกับว่าประมาณว่าในหลวงก็รับรู้การเคลื่อนไหวของเขาอันนี้คือเป็นการแอบอ้างครับว่าการแอบอ้างนี้มันอาจเสียหายได้ใช่ไหมครับคือถ้าเกิดใครไปทำอะไรและเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วบอกว่าในหลวงรับรู้เนี่ยก็จะเสียหายถึงในหลวงนี่คือผมพูดประเด็นแค่นี้เองเรื่องพวกนี้
ใช่
แล้วพอดีคือหลังจากคุยเรื่องนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอนะครับก็คือตัวเขาก็ให้สัมภาษณ์เองผมก็ไม่ได้ไปใส่ร้ายเขา เขาให้สัมภาษณ์เองว่าประมาณว่า มันต้องมีเสรีภาพในการพูดใช่ไหมครับแต่เราอย่าลืมว่าคนกลุ่มสามนิ้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เสรีภาพในการพูดในเรื่องปกติแต่เขา จะยกเลิก112เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่โจมตีให้ร้ายสถาบันเขาจงใจที่จะโจมตีให้ร้ายสถาบันแต่เขาเลี่ยงไปใช้คำว่าวิพากษ์วิจารณ์สถาบันใช่ไหมครับมันไม่ใช่มันคนละคำแล้วคนละประเด็น อันนี้คือสิ่งที่ผมชี้ว่าอ้าวเราทำไมสนับสนุนคนซึ่งเขาโกหกอ่ะเขาด่าพูดตรงภาษาชาวบ้านคือเขาด่าในหลวงแต่เขาบอกว่าเขาวิจารณ์แล้วเขาต้องมีเสรีภาพในการวิจารณ์มันไม่ใช่อันนี้ เพราะนั้น ทำไมถึงห้ามผม พูดถึงเขาห้ามแตะเขาเลยแต่เขาอ่ะ กลับสนับสนุนว่าให้วิจารณ์สถาบันได้ อันนี้มันขัดแย้งไหมล่ะครับ คือเรื่องของเรื่องมันคือแค่นี้ครับคือผมไม่ได้มีอคติกับเขาอะไรไม่ได้มีความเกลียดชังอะไรครับแค่ผมแค่ คือจุดยืนของผมก็คือการปกป้องสถาบันเท่านั้นเอง เราก็รู้ พวกเราคนไทยก็ควรจะมีภาระหน้าที่อันนี้นะครับในการปกป้องสถาบันเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประมุขของชาติใช่ไหมครับมันคือความมั่นคงของชาติ เพราะว่าศาลท่านก็ตัดสินใช่ไหมครับว่าพระมหากษัตริย์และความเป็นชาติเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวกันแยกออกจากกันไม่ได้ใช่ไหมครับคือการที่เราบั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เท่ากับบั่นทอนชาตินะอันนั้นแหละคือก็ทำหน้าที่อันนี้เองครับ ถ้าเกิดเขาจะเข้ามาแล้วเขาไปไหนมาไหนทำอะไรก็ไม่เป็นไรนี่ครับไม่ได้มีปัญหาแต่ทำไมถึงจะต้องอ้างว่า ในหลวงรับรู้อยู่ภายใต้พระเนตรพระกรรณให้เข้ามาทำนู่นทำนี่อะไรทำไมถึงต้องมีคำพวกนี้นี่แหละครับประเด็นที่ผม นำมาเขียนอยู่ตลอดเวลาคือเรื่องพวกนี้พยายามที่จะให้คนเห็นแล้วก็การที่เขาบอกพูดนู่นพูดนี้ผมก็ถามในเมื่อมันมีคำถามมาโจมตีเยอะๆผมก็ถามง่ายๆครับว่าถ้าในหลวงให้เข้ามาจริงทำไมไม่เคยเห็นภาพเข้าเฝ้าเลยทำไมงานพระราชพิธีสำคัญสำคัญก็ไม่เคยเห็นเลย ถ้าเราจะพูดถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ลูกหลานของในหลวงเอางี้ภาษาชาวบ้านแล้วกันลูกหลานของในหลวงที่ท่านไม่ได้เป็นเจ้าอย่างเช่นคุณพลอยไพลินอย่างเงี้ย เวลาท่านเข้ามาเราก็เห็นภาพท่านเข้าเฝ้าหรือแม้แต่การที่ไปช่วยงานในหลวงบ้างงานสมเด็จพระเทพบ้างต่างๆนานาเงี้ยเราก็เห็นว่าท่านก็ไปด้วยกันอะไรลักษณะด้วยกันทำไมคนนั้นเขาถึงไม่เคยมีภาพพวกนี้ถ้าในหลวงให้เข้ามาจริงหรือว่าเรียกใช้งานจริงอะไรจริงมันไม่มีภาพนี้เลย ก็เราก็น่าจะได้คำตอบกันนะครับว่ามันไม่จริงอะไรแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าผมโจมตีเขาไม่ใช่เลยครับผมไม่ได้โจมตีเขา ไม่ได้มีเรื่องกับเขาแต่ผมแค่ปกป้องสถาบันว่าเราอย่าเอาสถาบันดึงสถาบันลงมา ให้เกิดความมัวหมองหรือว่าวุ่นวายในการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าการเมืองก็จ้องเล่นงานอยู่แล้วใช่ไหมครับการเมืองเนี่ยมันจ้องเล่นงานสถาบันอยู่แล้วเพราะว่าต้องการบั่นทอนสถาบัน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นประชาชนโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกในหลวงทำไมไม่ช่วยกันปกป้องในหลวงล่ะครับจริงไหมครับ
เอางี้ดีกว่า ผมคือเรื่องนี้เราจะไม่พูดยาวนะ
ครับครับ
อาจจะเพียงว่าผมอยากจะ ถาม เป็นคำถามหน่อยว่า ทำไม พ่อ กับลูกหรือลูกกับพ่อเนี่ย ตัวลูกเนี่ย ถึงไป สนับสนุน แนวคิดที่ขัดแย้ง กับพ่อ
ครับ
นะ อันนี้เป็นอุดมการณ์ ที่แท้จริง หรือว่าเป็นเพื่อ กลยุทธ์ ในการที่จะสร้างภาพลักษณ์ใหม่
ครับ
นะ สุดท้ายแล้วอย่างที่ว่า เลือดมันข้น แต่ หัวใจ มันจาง ก็เลยอยากจะฝากข้อคิด สักนิดว่า ถ้า ไปเข้ากับพวกชั่ว จิตใจไม่ดี คิดชั่วทำชั่ว อย่าหวังว่าจะมีความสุข ในการคบคนชั่ว นะเดี๋ยวมันจะแวะกัดเอาทีหลัง คนชั่วเนี่ย คบกับมันเนี่ย ไม่นานหรอก ได้เห็นมาหลายรายแล้วนะ ก็คิดว่าอะไรก็ตามทีนะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขาเพียงแต่ว่าในความรู้สึกของประชาชนคนไทยคนหนึ่ง อยู่ในแผ่นดินนี้มา90กว่าปีแล้ว ก็หวังว่า แผ่นดินนี้ จะต้องมีความสงบสุข และสถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องยืนยงคงอยู่ตลอดไป
ครับ
ส่วนใครที่คิดร้ายคิดชั่วคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้อง พินาศ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากในเรื่องนี้นะเอาไว้แค่นี้